รุ่นเอาส่งอะไรครับวันนี้
ถูกครับ
two block ไปดูกันครับ two block วัยรุ่นนะครับ สีส้มนะครับนี่แน่นอนจริงว่ะ <laughs> เสียสีส้ม ไปดูกันครับจะรอขนาดไหนครับ ดูการตัดกัน two block โอเคไหม ก่อนอื่นก็ต้องแบ่งผมก่อน ฉีดน้ำก่อน สูงเท่าไหร่เนี่ยเบียร์
197
โอ้197
ครับ
แน่นอนจริงว่ะ แบ่งผมให้เรียบร้อยก่อน บนเอาไว้ใช่ไหม
ครับ
ก่อนอื่นก็ต้องแบ่งผมก่อน two block ฝั่งนี้ก็แบ่งเหมือนกัน นี่เราก็มาขึ้นทรงกันด้วยหวียาวเลยนะครับ two block วัยรุ่น
ตอนนี้เราก็ขึ้นทรงด้วยหวียาวครับผม เราก็จับหูนิดนึงครับตะแคงข้างหูนะครับ ลูกค้าบอกได้ทรง two block นะครับ ข้างบนไม่ต้องออกครับ เราก็จัดแต่ข้างหลังข้างๆอย่างเดียวนะครับ ลูกค้าวัยรุ่นนะครับ ทรงนี้ถูกใจวัยรุ่นนะครับ แต่ไม่ถูกใจครูนะครับ ผมทรงนี้ครับ two block นะครับ แต่น้องตัดได้ครับมันเข้ามหาลัยนะครับ ผมก็โอเคครับจัดไปตามใจลูกค้าเลยครับ ผม ก็ two block ครับ ไม่ต้องขาวมากนะครับ ผม ข้างหลังก็เหมือนกันครับ เราขึ้นทรงด้วยหวียาวนะครับ วันนี้เราเอาแบบ ลูกค้าต้องการทุยนิดนึงแล้วก็เก็บตีนผมอย่างเดียวครับ เดี๋ยวข้างบนเราจะ ปล่อยนะครับ ปล่อยยาวนะครับ มาดูกันอีกทีครับว่าจะเอาออกดีไม่ออกดีนะครับ ผมก็ ลุยเลยครับ
เอ
ผม
เบียปีหนึ่ง
two block นะครับ
มหาลัยอะไรนั่น
ตอนนี้ก็ขึ้นทรงหวียาวครับ
อยู่เทคนิควะ
มันก็แล้วแต่
ปีหนึ่งเนาะ
ความถนัดของแต่ละคนนะครับ ผมใส่หวี
ครูก็ไม่ไว้ผมยาวได้มั้งไม่เป็นไรใช่ไหม
นี่เราถนัดหวียาวเราก็ขึ้นหวียาวด้วยครับ
แล้วแต่เราถ้าไม่ลำบากก็เอาไว้ยาวได้ใช่ไหม
ผมว่าหวียาวมันขึ้นง่ายดีครับมันไม่ต้องกลัวตกหวีนะครับ
ก็ตัดผมถูกใจตัวเองดีเนาะใช่ไหม
มันจับง่ายดีครับจับไกลๆนะครับ ไม่ต้องจับ อะไรมากมายครับก็ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ นี่เราก็ขึ้นทรงวียาวนะครับผมใช้
อันนี้ก็ เหมือนกันครับเปิด
แบตเตอรี่ไร้สายนะครับคล่องตัวดีนะครับผมเป็นไร้สายนะครับก็ลองหวีขึ้นปกติครับ เราก็จับหูลูกค้าไปหน่อยครับแล้วก็ลองหวีขึ้นไปเลยครับผม two block นะครับ ทรงนี้นะครับทรงวัยรุ่นนะครับ จัดแบบเรียวๆครับ two block ครับ ลูกค้าไม่ต้องการเอาข้างบนออกนะครับผมเราก็ตัดข้างเน้นข้างเดียวครับ อาจจะมีซอยนิดๆหน่อยๆครับผมข้างบน ตอนนี้ก็ดูงานไปพลางๆก่อนนะครับ
พอแต่ง เปิดทรงเสร็จแล้วครับเราก็จะมาเก็บทรงด้วยหวีเล็ก หวีเล็กก็คือ เก็บรายละเอียด เบียร์จำช่องหน้าได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ช่องอะไรวะ
หมูบาร์เบอร์ครับ
หมูบาร์เบอร์FC ตัวจริงนี่วะ สูง190ไง
ครับ
โอ้เดี๋ยว ถึงว่ากล้องหน้าไม่เท่ากันละ <laughs> ตอนนี้เราก็กำลัง เสียมบนนะครับให้มันดูแบบเข้ากัน ยกควันลง
ตอนนี้เราก็เก็บรายละเอียดครับ แบบเชื่อมให้มัน balance กันให้มันกลมกลืนนะครับใช้หวีเล็กนะครับเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อหวีใหญ่ไปนะครับข้างหลังนะครับก็ เก็บตีนิดนึงครับผมให้มันเกลี้ยงเกลาให้มันดูเรียบร้อย ดูสะอาดสะอ้านนะครับ ดูให้เป็นเงา เป็นทรงครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ อีกนิดนึงครับมองเห็นดำๆนะครับเราต้อง ให้มันดู เงานะครับ จะดูไม่กลมกลืนครับเราต้องเชื่อมให้มันกลมกลืนกันนะครับผม ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับนิดนึงครับ เก็บรายละเอียดนิดเดียวก็น่าจะโอเคครับ ตอนนี้เราก็เก็บความละเอียดนะครับผม เก็บตีนเก็บอะไรเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะกันแล้วครับผม ก็ เล็มให้มันดูแบบเงากลมกลืนกันนะครับ ก็มีอะไรมากครับประมาณนี้ครับผม ลูกค้าข้างบนจะว่ายาวนะครับก็เราก็จัดตีนอย่างเดียวครับตีนผมข้างบนนะครับ ให้มันดูเกลี้ยงเกลาให้มันดูนมนวลดูเงาดู กลมกลืนครับมันเข้ากันนะครับ ก็มีอะไรมากครับประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวรอกันครับ กันตีนผมกันแต่งทรงครับ แต่งทรงแต่งอะไรนะครับผม เก็บข้างล่างอีกหน่อยหนึ่งครับผม เก็บให้มันกลมกลืนให้มันดูดีครับ ประมาณนี้ครับผมเรียบร้อยครับเดี๋ยวรอกันอีกนิดนึงครับ ใช้แบตเตอรี่กันขอบอีกหน่อยนึงก็ ลงใบมีดก็ไม่น่า ก็โอเคครับน่าจะเสร็จครับไม่มีอะไรมากครับผม ข้างบนน้องมันไม่ออกนะครับ two block นะครับ ก็กันขอบครับ ขออภัยด้วยครับแสงอาจจะเข้านิดๆนะครับผม เราต้องใช้แบตเตอรี่กันขอบไปก่อนครับจะได้ดูแบบเท่ๆเงาๆนะครับ ถ้าไม่กันก็จะดูไม่เท่นะครับกันให้มันดูแบบ สวยงามครับ ดูคมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ กันขอบ เราใช้แบตเตอรี่กันขอบอยู่ครับช่วงนี้ กันให้มันเงาๆสวยๆนะครับผมกันให้มันดู โค้งงามๆนะครับจอนะครับจะได้ดูแบบมีมิตินะครับ สวยงามนะครับผม มันก็เหมือน งานศิลปะนะครับการออกแบบนะครับผมงานตัดผมนะครับ ออกแบบการ ทรง สวยไม่สวยลูกค้าก็ไม่รู้นะครับเราต้องออกแบบให้เขานะครับ ต้องครบครึ่งทางครับการออกตัดผมก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวกันขอบเลยครับผม กันขอบเราก็ กันตามแนวที่เราสร้างไว้นะครับมันก็จะได้ง่ายนะครับ จับหูใบหูลูกค้าดีครับต้องระวังครับ ต้องระวังให้เรียบร้อยนะครับการระวัง มันบาดลูกค้าครับลูกค้าจะได้ของแถมกลับบ้านนะครับต้อง ใจเย็นๆนิดนึงครับ การกันขอบก็ กันแล้วจะดูคมขึ้นครับชัดเจนขึ้นนะครับผมแต่แรกๆมันเราใช้แบตเตอเลี่ยนกันขอบกันไว้ก็ไม่เท่าไหร่ครับไม่แจ่มเท่าไหร่ครับลงใบมีดอีกทีครับ สร้างความ สวยงามนะครับชัดเจนอยู่ได้นานนะครับกัน คงอ่อนๆออกหมดนะครับก็จะได้เวลาถ่ายรูปมาจะได้ดูดีครับ
อีกคนหนึ่งครับ นั่งนอกครับ
ก็มีอะไรมากครับกัน
อีกคนเดียว
เฉยๆครับ กันขอบให้เรียบร้อยครับตอนนี้ก็กันขอบให้เรียบร้อยนะครับผมกันเรียบร้อย
ไม่เป็นไง
ลูกค้าก็ไม่ต้องบนออกนะครับกันขอบเสร็จก็เหมือนจะเสร็จนะครับแต่ ดูข้างบนเอาออกมาเอาลงมาดูนะครับว่ามันจะโอเคไหมครับก็โอเคลูกค้าก็พอนะครับ ก็มีอะไรมากครับผมก็ประมาณนี้ครับช่วงวัยรุ่นนะครับ two block นะครับ เท่นะครับ น้องเอาไว้ผมยาวนะครับผมยาวก็มันสามารถทำทรงได้หลายทรงครับ ไม่ว่าจะเป็น หวี ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่างหมูบาร์เบอร์นะครับผมเราก็หวีดูนะครับ ซ้ายขวาดูได้หมดนะครับผมยาวน้องทำได้หลายทรงนะครับ หรือจะหวีหน้ามาก็ได้ครับผม เราหวีหน้ามาก็เท่นะครับ ประมาณนี้ครับหน้ามาครับก็ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหมูบาร์เบอร์นะครับ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับอยู่จังหวัดอะไรนะครับ
ทรงเกาหลี เนาะเบียร์เนาะ
ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับผมช่างหมูบาร์เบอร์นะครับขอบคุณมากครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
โอเคไหม ได้หลายทรงได้หลายทรง